ระบบสุริยะ Solar System คือระบบที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางและมีดาวเคราะห์ดวงจันทร์ดาวเคราะห์น้อยดาวหางและวัตถุอื่นๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่ให้แสงสว่างและความร้อนแก่โลกเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะประกอบด้วยก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมมีพลังงานจากการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีทั้งหมดแปดดวงเรียงตามลำดับจากใกล้ดวงอาทิตย์ไกลดวงอาทิตย์ดาวพุธใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดร้อนมากไม่มีชั้นบรรยากาศดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงมาก เรียกว่าฝาแฝดของโลกโลกมีน้ำอากาศและสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ดาวอังคารสีแดงจากสนิมเหล็กมีภูเขาไฟและหุบเขาใหญ่ ดาวพฤหัสบดีใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะมีจุดแดงใหญ่ดาวเสาร์มีวงแหวนสวยงามรอบตัวดาวยูเรนัสสีฟ้าอมเขียวหมุนเอียงข้างดาวเนปจูนไกลที่สุดจากดวงอาทิตย์มีลมแรงมากวัตถุอื่นๆในระบบสุริยะดวงจันทร์เป็นบริวารของดาวเคราะห์เช่นโลกมีดวงจันทร์หนึ่งดวงดาวเคราะห์น้อยหินขนาดเล็กระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี ดาวหางมีหางยาวส่องแสงเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์อุกกาบาตหินอวกาศที่อาจตกมายังโลกความสำคัญของระบบสุริยะทำให้เกิดกลางวันกลางคืนทำให้เกิดฤดูกาลทำให้โลกได้รับพลังงานและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์